อยู่กันอย่างเพื่อนจะดีกว่าค่ะแม่เพ็ญคิดว่านะ วันนี้แต่เช้าเลยค่ะเพื่อนๆ เช้ากว่าเมื่อวานหน่อยนึงเช้ากว่าเมื่อวานหนึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะว่าคุณลุงนอนไม่หลับเลย ไม่รู้เป็นอะไรแกนอนไม่หลับเลยพักนี้แกก็เป็นมาพักหนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อเช้านี้ก็ตื่นแต่เช้าเลย ตื่นแต่เช้าแม่เพ็ญก็ถามว่าทำไมเธอนอนไม่หลับบอกไม่รู้เมื่อหลายวันมาแล้วก็ หอบ ผ้าห่มของตัวเองออกมานอนโซฟาค่ะเพื่อนๆ เมื่อวันก่อนนี้ก็หอบ รู้สึกว่าแกจะหอบ หมอนออกมานอนโซฟาเรื่อยเลยแม่เพ็ญก็ถามว่าทำไม แกบอกไม่รู้แกบอกแกนอนไม่หลับ แล้วแม่เพ็ญก็ถามทำไมถึงนอนไม่หลับแกก็บอกไม่รู้ แกตอบได้คำเดียวค่ะคือไม่รู้ แกไม่ค่อยพูดอะไรหรอกค่ะเพื่อนๆมีอยู่ครั้งหนึ่ง แม่เพ็ญน่ะรำคาญโทรศัพท์แก แกตั้งนาฬิกาแล้วนาฬิกาปลุกแล้วปลุกอีกค่ะปลุกนั่นแหละปลุกตั้งหลายครั้งโอ้ย ปลุกจังเลยมันมากกว่าสามสี่ครั้งนะคะเพื่อน มันเป็นโทรศัพท์เนาะ มันก็มาปลุกใหม่ปลุกตั้งหลายครั้งปลุกแล้วปลุกอีกปลุกอยู่นั่นแหละ แม่เพ็ญก็เลยรำคาญ นอนไม่หลับแทนที่จะ ได้หลับได้นอนนิดหน่อย ปลุกตั้งแต่ตีห้าจนถึงหกโมง โหเสียดายชั่วโมงหนึ่งว่างไปฟรีๆเลยครับเพื่อนๆแทนที่จะได้นอน แม่เพ็ญก็เลยหอบ ผ้าห่มออกไปนอนโซฟาครั้งหนึ่ง นอนไม่หลับเสียดายเวลา แล้วแม่เพ็ญก็บอกแกบอกว่าถ้านาฬิกาเธอ จะปลุกอย่างนี้นะทุกวันฉันก็ไม่ไหวนะ ฉันเสียดายเวลานอน เวลานาฬิกาปลุกแล้วเธอก็ไม่ลุก ตั้งหลายครั้งเธอก็ไม่ลุก ทำไมเธอไม่ลุกแม่เพ็ญก็ถาม แกก็ตอบไม่รู้นะคะเพื่อนๆแกมีคำเดียวคำตอบแกไม่รู้ แต่แกก็ ถามแม่เพ็ญค่ะแกถามแม่เพ็ญว่าเธอต้องการจะไปนอน อีกห้องหนึ่งไหมห้องนอนเล็กนั้นแม่เพ็ญบอกว่าแม่เพ็ญไม่ไปนอนหรอกเพราะว่าแม่เพ็ญคิดดูแล้วค่ะเพื่อนๆที่ตอบอย่างนี้ ที่ตอบอย่างนี้ก็เพราะว่าความรักระหว่างเรามันจะจืดไปเลยมันจะหายไปเลย เพราะว่าตอนเย็นนี้แม่เพ็ญก็ยัง เออได้นอนหนุนแขนแกมั่งนิดๆหน่อยๆก่อนจะหลับนะคะ และยิ่งไปนอนอย่างนั้นยิ่งไม่ได้ติดต่อกันเลยยิ่งไปกันใหญ่ค่ะ มันยิ่ง จะจืดชืดจะจืดชืดยังไงก็ขอให้เรามีความสุขด้วยกันให้ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะเพื่อนๆอยู่กันอย่างเพื่อนจะดีกว่าค่ะแม่เพ็ญคิดว่านะ มีเพื่อน เอฟ ซี บอกว่าให้อยู่กันอย่างเพื่อนมันจะดี แม่เพ็ญก็คิดว่าจะอยู่กันอย่างเพื่อนแต่ทีนี้แกจะยอมรับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แม่เพ็ญก็ไม่อยากจะมานอนห้องเล็กนะคะเพื่อนๆมันทำให้เราห่างเหินยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ แม่เพ็ญทำแค่ครั้งเดียวแต่รู้สึกว่าแกทำบ่อยจังเลยหอบผ้าห่มมานอนโซฟาบางครั้งก็มานั่ง อยู่ตรงเก้าอี้ของแกที่เคยนั่งที่เคยนั่งนะคะ แม่เพ็ญก็ตื่นขึ้นมาทำไมนอนไม่หลับเหรอ เออนอนไม่หลับถามทีไรแกก็ตอบแต่ไม่รู้ไม่รู้ เนี่ยค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณลุงจะไปหาหมอค่ะเพื่อนๆ แกไปหาหมอบ่อยจังเลยแม่เพ็ญน่ะเป็นห่วงสุขภาพของแก แต่แกไม่เชื่อฟัง คือพูดอะไรไม่ได้บอกไม่ได้ แกก็โตแล้วขนาดแม่เพ็ญซื้อวิตามินให้ แกยังไม่รับเลยค่ะเพื่อนๆ แกรับเอาไว้แล้วแกก็ไปใส่ตู้เอาไว้ แล้วแกก็ไม่กิน ตั้งอยู่อย่างนั้นเลยค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็ถามว่าทำไมไม่กินแกบอกไม่กิน พอรู้ว่าแกไม่กินแม่เพ็ญก็เอามากินค่ะเสียดายเพราะว่า พวกวิตามินเกี่ยวกับสุขภาพพวกนี้ของมันแพงนะคะ ไม่ใช่ของถูก แล้วแกก็บ่นว่าปวดเท้าปวดเท้าเวลาเดินไปตีกอล์ฟนะคะเพื่อนๆ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยแกไปตีกอล์ฟแกบ่น ปวดเท้าปวดข้อ แล้วแม่เพ็ญก็บอกว่ารองเท้าว่าพื้นมันไม่ดี แม่เพ็ญก็เลย ไปซื้อ ที่รองรองเท้าอย่างดีนะคะเพื่อนๆที่รองรองเท้าแม่เพ็ญได้ซื้อให้ตัวเองแม่เพ็ญก็เลยไปซื้อให้แกด้วยเพราะว่าแม่เพ็ญบอกแกว่าฉันน่ะใช้นะว่า อันเนี้ยมันดีดีอย่างมากเลย แล้วราคาก็ไม่ใช่จะถูกนะคะเพื่อนๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับสุขภาพ มันจะแพงค่ะ ซื้อไปให้แกก็เหมือนกับแกไม่พอใจค่ะเพื่อน แต่แกไม่พูดอะไรแล้วก็ไม่ใช้ด้วย ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในตู้ยังอยู่ที่เก่าเลยค่ะ แม่เพ็ญก็ถามแกว่าทำไมเธอไม่ใช้ แกก็ได้มองหน้า มองหน้าแล้วก็ยิ้มหน่อยๆแล้วแกก็ไม่พูดอะไรครับเพื่อน แม่เพ็ญก็ไม่ได้คำตอบ ว่าทำไมแกถึงไม่ใช้ ความรู้สึกของแม่เพ็ญคิดว่าแกไม่ชอบให้ ใครมาบงการชีวิตแกนะคะ จะเป็นวิตามินจะเป็นที่รองรองเท้าหรือว่าบอกเกี่ยวกับสุขภาพก็ตามแกก็บอกว่าแกโตแล้ว แรกๆนะคะเพื่อนๆแม่เพ็ญนาซื้อ กับข้าวซื้อเครื่องดื่ม เข้าบ้านนิดหน่อยค่ะ และแกก็ ถามว่าเท่าไหร่เดี๋ยวแกจะคืนเงินให้ แต่นี้ไม่ถามแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> อยากซื้ออะไรก็ซื้อไปเดี๋ยวนี้ไม่ถามละเลิกถามละ และอีกอย่างแม่เพ็ญบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าซื้อมาก็ กินด้วยกัน แม่เพ็ญว่างั้นนะคะเพื่อนอยู่กับคุณลุงนี้ส่วนมากคุณลุงจะเป็นคนซื้อแม่เพ็ญจะซื้อไม่เยอะ ส่วนมากจะซื้อกับข้าวของตัวเองแล้วก็ของแกด้วยนิดๆหน่อย ส่วนอดีตสามีนะคะเพื่อนๆแม่เพ็ญน่ะ จ่ายทุกอย่างเลยค่ะ ไม่จ่ายอย่างเดียวคือค่า บ้าน เป็นแม่บ้านลูกสองคนด้วยกันอยู่ด้วยกันยี่สิบกว่าปีแม่เพ็ญน่ะจ่ายอย่างอื่นมากกว่าค่าบ้านค่ะเพื่อนๆและอีกอย่างหนึ่ง เงินมันหายไปเปล่าๆเดี๋ยวแม่เพ็ญจะออกกำลังกายก่อนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้ามีเวลา เดี๋ยวไปนั่งคุยกันที่บ้านดีกว่าค่ะเวลาไปบ้านเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีเวลาค่ะเพื่อนๆจิตไม่นิ่ง เพราะว่ามันจะต้องทำนั่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นก็ก็แก๊ก ออกมาข้างนอกนี่จิตจะว่างกว่า อยู่ในบ้านเออเดี๋ยวทำนั่นก่อนอันนี้ก่อน พอจะ นั่งหน่อยก็เออไอ้นั่นยังไม่เสร็จอันนี้ยังไม่เสร็จก็จะไปทำก่อนอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนมันมีเรื่องที่ต้องทำ นั่นนี่นิดๆหน่อยๆแม่เพ็ญก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วมันใช้เวลา แต่ถึงยังไงแม่เพ็ญก็ไม่ได้ลงคลิปบ่อยค่ะเพื่อนๆ คือพยายาม ลงให้บ่อยแต่ก็ไม่ได้ลงทุกวันค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามชมและขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจค่ะเพื่อนขอบคุณมากค่ะ